สำบายดีพี่น้อง สวัสดีอีกรอบที่สามค่ะ ขึ้นมาปักซ่องค่ะ ขึ้นมาปักช่อง โอ้ย งัวยังจะมาตุ้ยตายแท้ งัวเฮาสมาจ่อยแท้ฮะ แม่ลูกอ่อนนะเนี่ย ปานแม่มาน บัดงัวเจ้านี่ โอ้ย แม่มานกับปานแม่ลูกอ่อน ขึ้นมาหามาแวะเจ้ล้านพี่น้องเอ๋ย โทรหานางกะบ่รับค่ะ โทรหาสองสายสามสายนางกะบ่รับ บ่ได้แท้นางยังอยู่สวนพี้ค่ะ ยังบ่ทันได้ออกแต่สวนเลย เอ้ย มันเพลแล้วได คือยังบ่ได้ออกแต่สวน ไฮ่แต่หัวแต่สวนอยู่ ลงมาใหม่บ่นี่นะ คือมีผู้ชายอยู่ในเถิงนะ แม่นแต่บ่ ฮะ นั่นบ่ อุ๊ย ตายแล้ว <laughs> เอาแนวนั้นบ่ เขาคือว่าเห็นเท้านน เห็นเท้านนมาอยู่ในหั้น ผู้ชายมาจากคนนี่นะ เอาแนวนั้นบ่ นึกว่านางรัด นางล้านเอ็ดหยังอยู่เนาะ เอ็ดกิจกรรมอยู่บ่คะ บ่ได้รับสาย โทรมาสองสายสามสายก็ได้
พอถ้าขึ้นไปแล้วก็หา ใครจะโทรมาหาก็ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ค่ะ
ที่วางโทรศัพท์ปุ๊บ
<laughs> เออ นางได้ผู้มาบ่นั่นนะ ที่ประตูหูไหล บ่ได้ บ่เลย บ่เลย <laughs> เดี๋ยวนี้นางย้ายแล้วค่ะ ผู้หุบผ้าหุบผ่อนหุบผ้าสลง <laughs> สิโหดมันยังเอ้ย ผู้ฝนจะมาแล้วผู้
ครึ้มทั้งวันแต่บ่ได้ตกเลยค่ะ
เอา เมื่อคืนบ่ได้ตกบ่ซะ
บ่
เอา อยู่บ้านข่อยพอฝนตกได้เมื่อคืน
บ่นะ นี่มันนี่นะ แห้งแล้ง
ได้แม่ย่าอ้วนก็มาเลยได้
อยู่ในห้องแหละ
เออ ผู้ชายมาจากคน
ฉันทำต้มยำปลาทอดให้กินแต่เช้านะ กันหลับ
เหรอ <laughs> มีอีหยังอันนี้นะ
หอมปลอม
ปลูกแล้ว
ไม่ออก ดำเบียร์สองเบียร์น่ะ ฉันเอาหอมแดงฟักไปไหมเลย
มันคือบ่ออก
ไม่รู้ มันจะได้เงิน หอมปลอมเป็นราคา
นี่มีสองแปลงนี่ ผักหอมเนี่ย อ๋อ
จะนี่มันก็เริ่มใส่นานนึง
มันเป็นอะไร มันคือหัวงอกกระพรอยู่
เอ้า คือคนเลยนะนี่เราได้ตี
เหรอ
จะเป็นเนี่ย
กิโลละเท่าไหร่แล้ว
กิโลละ 100 บาท
โอ้ แพงเนาะ ตอนนี้แพงนะ
ต้นทุนก็ 100 กว่าบาท 105 บาท
นางนั่นหดทั้งเช้าทั้งเพลทั้งแลงบ่เดี๋ยวนี้นะ
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
และผู้ชายน่ะมานะ เอามาเพ้อ นางเอามาเพ้อเจ้าอยู่บ่
จัก
จัก หากเห็นนางกิน
ถ้าเด็กในบ้านจะไม่เอานะจ๊ะ ในบ้านฉันไม่เอา
เหรอ เธอต้องเอาต่างถิ่นเหรอ
ต่างถิ่นค่ะ ในบ้านนี้ไม่เอาค่ะ
โทรมาหานางสองสาย นางก็บ่รับ พี่น้องเอ้ย นึกว่านางไปสิเด้อ นางว่านางเมือบ้าน ได้แท้นางลงมาหดสวน โอ้ย ฮ้อนเด้ ต้นหมากฮุ่งเจ้าคือมาแป่นแท้บัดนี้น่ะ หักออกเบิดบ่ หักแล้วเฮ้อมันเกิดใหม่ อันนั้นก็ของลุงโอนเนาะ ช่วงนี้แปลงผักนางกับบ่ สวนผักนางก็สิฮกๆ แน่ เหรอ อยู่พุ่นเบิดแล้ว อยู่พุ่นเบิดแล้ว เอาบักต้นหยัง บักฮุ่งบักเฮิงเด้ซะ ที่ปลูกไว้
ตายไปเลยค่ะ
อ้าว ตายยิงแค้วเบิด เอารอให้นางอันหดผักแล้วสักก่อน จะไปนั่งจ่าจี้จุ้ยกันอยู่ตูบ พี่น้องเอ้ย มันฮ้อน ตัดอ้อยนางมาเยี่ยม รับได้เอ้ย รับได้ มันเป็น
รับมันดำๆ ตกห่างๆ แก่นะ ตกห่างๆ เอามาโลด ดำๆ บอก ตัวดำๆ แล้วมันแก่แน่กะ ที่มันเอาได้กินได้ก็เอามาโลด ทำกับสุภาพตอนนั้นอย่างพ้น
เอาไปค้างไว้ ตัดออกแต่คามันที่แล้วนะ ยามพ้นมันก็ยังบ่ทันได้ฮอดคัก มาถูขี้แข้ว แข็งแข็ง น้ำงานสวยอยู่พี่น้องวะ
หวานบ่สิ
หวาน แข็งเลย
มันบ่แม่นยามมันบ่จัง
ถูกขี้แข้วรักมาก
ตั้งแต่เจ็บแค่แมงกะกินอะไรมาค้ามาสั่น
ตอนนี้พากันย้ายอพยพสวนลงมาพี้อีกแล้วพี่น้องเว้ย บ่มีเรื่องกะเพราะว่าชายสองคนตามนางไปแล้ว <laughs> ไปเบิ่งลายมือ
หน้าดำดำเลยนะ บ่ได้คนหน้าน่ะ
ตอนนั้นคือว่าสีขาวๆ ไปเห็นอะไรอีก
เอ้า มุกมุ่นขนาดนี้ฮะ มันบ่แล้วแล้วกันนะ ตอนเที่ยงตอนมาก็ได้ลงมา มันบ่แล้วนะ
โทรหาสองสายนางก็บ่รับ ตะกี้ว่าสิซื้อข้าวมาให้นาง ย่านนางบ่อยู่ มาส่องเบิ่ง แข็งอีหลีเอ้ย
แข็งแข็งบ่
แข็งเยอะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ขายเนาะ ยังอีกประมาณจักมื้อยังสิได้ขาย
ให้มันเติมใส่ให้หัวมันง่ายๆ กว่าจะเป็นค่า
มันจะได้น้ำหนัก
ถ้าบ่ได้ 30 โลนะ ถ้ากระลุกขึ้นนะครับ บ่ได้
ลงทุนไปเท่าใด จักหลาน
ท้องน้ำน่ะมัน
ลงทุนไปเท่าใดหลาน บัดขายไปได้หลักแสน ตะอุกน้ำ เนาะหนังด็อกเตอร์เนี่ยกังเวนแซ่บๆกะ
เนาะ ไพ่พวกสองคนมาบอก
จักเหลวนางมาบ่
มันนอนในห้องน่ะมันไปแล้วเปล่า
แล้ว
นอนตูลงมาแล้วมันครับ มันเป็นเครื่องมันสินอนมันยังอยู่ในห้องกลางนะมั้ง
นอนประจัก
รถก็เห็นบ่สีรถมันน่ะ
เขาจอกหน้าบ้านรถบอกโยนไม่ชอบ
ต้องมีกระโปรงกระเป๋านู่นนี่นั่นคันรถนางน่ะ
นางจอดมันเลยใช่ ให้เทิงบ้า ใครในเทิงเขาบ่ได้เบิ่งบ่ได้ ใครในรุ่มมันรถบอกหนุน
หนึ่งสองสาม จักมันไปหรือว่าจัก ว่าแต่มันกินมันไปฉีดยาให้ลูกค้า
<laughs> ว่าพื้นนางอยู่ประมาณ โอ้ยฮ้อนดิ
อืม
เราได้มันแข็ง
จะเป็นภาษา
<laughs> ตอนนั้นมันยามอันนั้นนะ
อืม
มันพลอยเนาะ
อืม
ยามนี้มันคือแข้งค่ะแค่เลยนะคะ ของแท้ค่ะ
มันเข้าคอ มันก็มากระดันแดดนะสิ มันกับปรุงอันยอดไม้เนี่ยมันก็เริ่มสิอันแตกขึ้นมาได้ค่ะ ปีหน้าจะได้ลายลำอยู่ ถ้ากูเสียโทษดีๆกูบอกให้เข้ามาหลัก เสียแล้วหัวไม้ทั้งค้างนะ
โง่เลยเจ้าจะไปเอาไม้เนี่ยซื้อมัน
ไม่ละ
แค่มันนี้
ม้วนแถวป่าแถวดงแล้วม้วนเอา
ก็สิพออ้อมหัวนี่แลบยอดอยู่บ่ โง่ผู้ใดสักคือมันไล่ถ้ามันเทียบกับโง่ด็อกเตอร์แววกับอ้อม
โอ้ยโตอย่างกับสองแม่
และอัน
สองแม่แต่ให้เขาเลี้ยงนางไปเลี้ยงเอง รายการของพ่อบางนิวแน่
ไปแล้วชุมนี้ไปกรุงเทพแล้ว
ของลุงโอนแน่คือว่า
ไปกรุงเทพไปปะ
อ้าว
ยังอยู่
หอดบนหูวงนึงเนี่ย
โอ้ยฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ครึ้มอยู่ค่ะครึ้มแต่บ่ตกเนาะ สิมาอยู่บ่จัก
แดดนกเต่า
ได้เฮ็ดอ่ะ
นวลไปมุกก็นางยูโก้
เหรอ
ไม่ได้บอกว่าจะไปนอนเฮ้ย เขาบอกมันไปนอนนะสมมติไปน้ำหัวมัน
<laughs> นางแนวนั้นอยู่แล้วก็ควรฮู้อยู่ คันว่าไปนอนในนางก็สิบอกบ่
ประกาศยาประจำตัวนะครับไม่ได้ถือไปนอนเอ้ยมันไม่ได้บอกว่าไปรับไปนอน
ไปเลยไปเอ็ดเอาได้ นางไปเปิ้
ออกจากบ้านเดี๋ยวเป็น6 โมงหรือเปล่า บอกว่าบ่ายหนึ่งสิมาหลับ บ่ายหนึ่งก็ค่อยบ่ายสองบ่ายสองก็ค่อยบ่ายสามบ่ายสองค่อยบ่ายสี่บ่ายสี่ก็ค่อยบ่ายห้า แล้วก็6 โมงกึก
6 โมงไปนะ
ออกจากบ้านไปจะว่า6 โมงอย่างแล้ว
แล้วไป อีกเนี่ย
ไปส่งนักกีฬา
อ๋อนักกีฬามาแต่ไทยนะ จักคนนั่น
คนหนึ่งที่
อ๋อ
มาสองคน
ลูกสาว
มาสองสามคนมันจะหักแต่เข้าเมืองก่อน
ลูกสาวที่เป็นไทยลงอันนั้นพูดเลยมั้ง
แล้วก็ หิวข้าวเลย8 โมง9 โมงบ่ได้สิแต่ข้าวก็บ่ได้สิแต่แล้วสิไปส่งอันอีน้อยไปส่งอยู่ดอนตาลพุ่น
อืม
ห้านได้มันก็บอกกินข้าวอยากกินข้าวเหนียวส้มตำนะครับบ่ได้กินแล้วข้าวเหนียว อยากกินไก่ย่างส้มตำนะมันก็บอกกิน
ไปกินด้วยจาน
อยากกินอยู่ตามก็บอกกินมากลับมามุกดาหารพี่
นั่งด้วยนะ
มาซีข้าวต้มอยู่มุกดาหารพี่น้องเอ้ย มาซีข้าวต้มกับอัน พะโล้พะเลี้ยง ข้าวขาหมู
อืมอืม
มากินแล้วก็จุกทองกินแล้วก็ได้หิวแล้วบ่ได้กินแล้วก็จุกกระเพาะนั่นก็ขึ้น นี่ก็สั่งห่อกระบาลรถสองห่อ
อืม
ยันหิวตอนดึก ออกแต่หานอาหารนะครับ ไปตะวันแดงต่ออีกเฮ้ย
ตะวันแดงอยู่อันมุกดาหารนะ
จ้า
นั่นก็ไปติ
ตี 3
อืม
ตี 1น่ะกูออกมาก่อนกูบ่ไหวกูวินหัววินหาง ปวดขี้ปวดหางเขาออกมาก่อนมาท่าอยู่รถก่อน
เขาพานางไปเปิดหูเปิดตามุกดาหารค่ะ ตะวันแดงสาดแสงเดือน
ก็เสพสดได้
เออ
ม่วนอยู่
กระเด็นน้ำขาวอยู่บ่
นิดๆหน่อยๆแหละแค่นี้แหละ เอาแรงเกินไปแล้ว
โยกแห้งก็บ่ได้โยกได้แต่หัวไหล่
โยกนิดๆหน่อยๆแหละ
อืม
เอาแรงเกินไปก็ปวดขี้ปวดหาง
อืม วินไปวินไฟแสงสีเขา
เสียงที่ก่อน ซาดไปซาดมาอยู่
เออนางวินไฟแสงสีเขา
ที่นั่นน่ะก็เมื่อยแน่ เอามาไทยรถมันเพราะว่าตี 3จะได้เลิกนะ
ฉันเข้าพาไปเปิดหูเปิดตานางไปเป็นปวดขี้ปวดห้าแล้วนางวินหัวน่ะวะ
ออกมาตี 3เพราะว่าอัน น้องพนึงเพราะว่าอัน พี่ ปัตตะวันแดงค่อนแกนต่อไอ้ว่าโอ้ย ห้องโก้ขึ้นรถบ่ไหวแล้วกูจะขี้ปวดขี้ปวดห่าง
อืม อืม
นางด้วยเพิ่นเมาเนาะ มัน สิเมื่อยเพราะมันเมามันได้ที่มันเต้นเมื่อคืนมันก็ บ่ได้เป็นหยังมัน
เลยอันซุ่มไปน้ำนะจะโค่นอีกมัน ไปแต่พี่
ก็ มีแต่น้องร่างกับน้องเลิก
เออ <laughs> เป็นน้องล้านกับน้องเลิก <laughs> นึกว่ามีผู้ชายไปนำ เจ็บปากเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปมุกมาตกลงแล้วกันนอนแล้วก็เขาก็มาเมื่อใดเมื่อเช้าเมื่อวาน
มาเช้าเมื่อวานนี่
อืม
11 โมงฮอดอยู่ว่า ก็เมื่อ
เป็นไง
ตี 4ก็บ่รับ ตาหักละเลยรับ
นี่ก็ขึ้นมาอันนั้น เงินให้ยายเจี๊ยบแล้วก็เลยขึ้นมาแว่ไปเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นนอนกลางนางยูโก้นอนกลาง แล้วการ พอแฟงเจ้าของเฮือนนะครับเอาพัดลมมัน ยังพัดลมน้อยๆตั้งคือแอร์เนี่ย
อืม
<coughs> มา สลามภาพไปจนเสด็จสลามรับไปละเสด็จ
เป็นอะไร
ในเป็นได้อีฮาโดยตะบะโคมนั่นตะกู สลามรัดโคกเปิดเลยอยู่ในนาจะนี่โผโบอยู่
เออมันเป็นมึงเป็นบ้าอย่างเงี้ยมันวะ
กูยู่ขึ้นไปมอนก็บ่ได้มูล
เออเป็นเนี้ยใจว่ามันมีแต่มาโคมคิดว่าเป็นผู้ชายบ่
มันละเมอนอนละมั้งมันเคยนอนกับผู้ชายเลยมันเป็นชื่อเป็นสไตล์แบบนี้ของมัน
เคยนอนกับผู้ชายแล้วมีแต่ละเมอขึ้นไปโคมผู้ชายอยู่ซะ
พระเพิ่นสิมาทีบมายันมาโคมกู
อืม
โอ๊ยกูเลยบอกว่าอีห่านี่ก็ต้องตกกิ้งลงมากูว่า
โอ้ยเอาไปเอามานะกันเธอจะกินกันอีก
เอาไปมาเรากูไปรับซื่อๆนี่ติดแต่หัวเพิ่นตั้งแต่มาต่ำตั้งแต่กู
อ่า
กูนอนโหมันนี่ก็เงาตูสู้จะคือกระตือมาคอเนี่ยไปรับขณะครับไปซื้ออันหยังคาปูชิโน่ปั้น
อืม
กับสาเขียวปั้น
อืม
กูบ่เอาฮอตลอด กูฮิปปุ๊บกูก็ผ้ายังเอามาแล้วกูเมื่อย
นางนะคันเขาพาไปพูดผู้ประตานนางก็เมยนะคะ เลยบ่ได้
นางเดิน
บ่ได้ม่วนได้ยัง
เห็นไหมอีลานแล้วดูนึงมันเอาบ้าว่ะลืมกูว่ะกูจะได้เข้าไปซีเว่นประคองพนักงานเขาไหมกูลง
ไปเที่ยวมุกดาหารมานะคะเมื่อวานเมื่อซืนนี่ก็โทรหาเพิ่นบ่ได้รับค่ะซุ่มมาค่ะนึกว่าเพิ่นบ่อยู่ก็ได้แท้อยู่สวนค่ะ
บ่ได้เวียกได้งานเมื่อวานก็บ่ได้เวียกได้งาน
ไปหานอนอยู่ใช่ปุ๊ไปเบิ่งลายมือนำชุมไม่ได้เรื่องบ่นั่นแหละ
รถน่ะก็ตีนหัวตะคืนนี่
อ๋ออย่างไรก่อนรถค่อยก็บ่ได้ล็อกไว้เลย
ล็อกเลยเพิ่น
ขึ้นไปเอาลงมานะ
เออ
โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็พักผ่อนสินอนแล้วก็จะกลับมือค่ะ ไม่ได้ขึ้นมาเวียกมางานปิดสร้างดอก ขึ้นมาเลาะเล่น
ก็เนี่ยเสียดายมัน
ก็นี่กันอย่างลายเยอะรู้สึกว่าเลือดแค่เลือดลิ้นจะออกเลยอยู่ไงนะพี่น้องคะที่ทำคลิปหน้าค่ะจากนั้นก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจลานนะคะวันนี้ก็เข้ามาแวะมาเวียนนางนะคะแรกว่าซื้อเขาไม่ให้กินก็บรับแล้วบ่ซื้อค่ะก็จะกินแล้วล่ะเที่ยงบ่ายแล้วโอเคพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ